ยวแล้วครับผม เสียดายหม่องไฟไหม้กับไฟไหม้เนาะ โอ้ งามครับ งาม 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 งามแฮงพี่น้อง เต็มกะต่าหมอกกอก ข้างล่างสิเป็นดอกตุ่มๆ เด้อครับผม พุ้น ไปอีกแล้วพุ้น บ่อยู่ ก็ หมานบ่ ใส่เบิ่ง ใส่เบิ่ง เอาผลงานมาให้พี่น้องเบิ่งหน่อยเร็ว ใส่ แม่พี่น้อง เบิ่งเอาครับ เห็ดผึ้งทามครับ เห็ดตับเต่า โอ้ ข้างล่างดอกตูม ทั้งเทิงดอกบานเด้อพี่น้อง เต็มกะต่าหมอกกอกเลยครับ เบิ่งนั่น งามคักอีหลีครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ แหม คันเก็บยามมื้อแลงได้ดอกตูมนะครับ รอบที่แล้ว เก็บยามมื้อแลงได้ดอกตูม คันเก็บยามมื้อเช้าจะเจอดอกบานเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ หลังจากที่เขาเก็บมาได้สักพัก เอาดอกงามๆ ให้พี่น้องเบิ่งเลยนะ ดอกงามๆ งามทุกดอก แต่เอาดอกงามๆ ใหญ่ๆ พี่น้องเบิ่งกันนะ โอ้ย มาสองดอกเลย เอ๊ะ เอ๊ะ คุณ ว้า มีประสบการณ์ในการหาเห็ดจักปีแล้วเนี่ย
4 ปี
4 ปี โอ้ย เห็ดกับผึ้งอีหยังเป็นตาย้านกว่ากัน
ผึ้ง
ผึ้ง เตี้ย เห็ดบ่เป็นตาย้านเด้อ
บ่
ผู้ใดตั้งฉายาให้พรานโก้ปากโปนะ ได้ฉายามาย้อนอีหยัง
เพราะถืกตอด
ถืกตอด ผู้ใดตั้งฉายาให้ <laughs> พาพรานโก้มาหาเห็ดครับพี่น้อง หาแค่ชั่วโมงเดียวแล้วครับผม เสียดายหม่องไฟไหม้กับไฟไหม้เนาะ โอ้ งามครับ งาม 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 งามแฮงพี่น้อง เต็มกะต่าหมอกกอก ข้างล่างสิเป็นดอกตุ่มๆ เด้อครับผม พุ้น ไปอีกแล้วพุ้น บ่อยู่บ่เซาครับ มันหาอยู่หากินอยู่เพิ่นนี่ ไปหามาหลายๆ